วันมาฆบูชา หรือวันจาตุรงคสันนิบาต วันเพ็ญเดือน 3 เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์มีใจความว่า หัวใจหลักของพระพุทธศาสนา3ประการ ได้แก่การไม่ทำชั่วทั้งปวง เว้นจากความชั่วด้วยกาย วาจา และใจ 2. การทำความดีให้ถึงพร้อม ด้วยกาย วาจา และใจ 3. ทำจิตใจให้ผ่องใส พระสงฆ์จำนวน 1,250 รูป ซึ่งจาริกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาในที่ต่างๆ เดินทางมาเฝ้าพระพุทธเจ้า ณ เวฬุวันวนาราม กรุงราชคฤห์แคว้นมคธ 2. พระสงฆ์จำนวน 1,250 รูป เหล่านั้นล้วนเป็นพระอรหันต์ และได้รับการบวชจากพระพุทธเจ้าโดยตรง ด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา 3. พระสงฆ์จำนวน 1,250 รูป เหล่านั้นต่างมาประชุมพร้อมเพรียงกันโดยไม่ได้นัดหมาย 4. วันเพ็ญเดือนมาฆะ คือวันเพ็ญกลางเดือน 3 เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมพระธรรมเทศนาอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา คือโอวาทปาติโมกข์ การปฏิบัติสำหรับชาวพุทธในวันมาฆบูชา ควรไปทำบุญตักบาตรไปวัด เพื่อฟังพระธรรมเทศนา เจริญสมาธิภาวนา เมื่อถึงตอนค่ำ นำดอกไม้ธูปเทียนไปเวียนเทียน 3 รอบที่พระอุโบสถ โดยการเวียนเทียนนั้นจะเวียนจากทางด้านขวา 3 รอบ